เครื่องบินขับไล่เบาที่สร้างชื่อเสียงให้กับสเปน และถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในแพลตฟอร์มการฝึกบินและการรบที่มีประสิทธิภาพในยุคสงครามเย็น นั่นก็คือ CASA C-101 Aviojet รุ่นขับไล่เบาหรือที่หลายคนรู้จักกันว่าเป็นเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่ถูกออกแบบมาเพื่อการฝึกสอนนักบิน แต่ยังถูกพัฒนาเพื่อเป็นเครื่องบินโจมตีเบาและเครื่องบินรบประสิทธิภาพสูงในหลายภารกิจ ย้อนกลับไปในทศวรรษ 1970 กองทัพอากาศสเปนมองเห็นความจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องบินฝึกสมัยใหม่ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการฝึกบินขั้นสูงและการปฏิบัติการจริงได้ ในขณะนั้นอุตสาหกรรมการบินของสเปนยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แต่ด้วยความร่วมมือของบริษัท CASA หรือ Construcción Aeronáutica S.A. พวกเขาได้พัฒนาเครื่องบิน Aviojet C-101 ขึ้นมาซึ่งเป็นก้าวกระโดดสำคัญของอุตสาหกรรมการบินในสเปน C-101 Aviojet รุ่นพื้นฐานนั้นถูกใช้สำหรับการฝึกบินขั้นสูง แต่สิ่งที่ทำให้เครื่องบินนี้โดดเด่นคือการพัฒนาเป็นรุ่นขับไล่เบา หรือ light fighter Variant ซึ่งสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ทั้งจรวดนำวิถีอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นระเบิดอเนกประสงค์และปืนกลติดตั้งภายนอกสิ่งนี้ทำให้ C-101 ไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกแต่ยังเป็นเครื่องบินที่สามารถเข้าสู่สมรภูมิรบได้อย่างแท้จริง เครื่องบินรุ่นขับไล่เบานี้ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำ เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่หลักที่มีราคาแพง เช่น F-16 หรือ Mirage ทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถมองเห็นคุณค่าในเครื่องบินแบบนี้ สำหรับกองทัพอากาศสเปนเองพวกเขาใช้ Aviojet ในบทบาทการโจมตีเบาการลาดตระเวนและแม้แต่การสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด ด้านการออกแบบ CASA C-101 Aviojet ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนการเรต TFE 731 ที่มีประสิทธิภาพเชื่อถือได้ให้กำลังเพียงพอสำหรับความเร็วสูงสุดประมาณ 770 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะไม่เร็วเท่าเครื่องบินไอพ่นขับไล่แท้ๆแต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจโจมตีเบาและภารกิจสนับสนุน ห้องนักบินของเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ทันสมัยในยุคนั้น ใช้ระบบควบคุมที่ง่ายต่อการเรียนรู้ และยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์นำร่องและระบบยิงอาวุธขั้นสูงเพิ่มเติมได้ ทำให้มันสามารถเข้ากับบทบาททั้งการฝึกและการรบจริงได้อย่างลงตัว นักบินหลายรุ่นของสเปนเติบโตจากการฝึกบินใน Aviojet ก่อนที่จะไปขับเครื่องบินรบหลักที่ซับซ้อนกว่า เมื่อพูดถึงความสามารถทางการรบรุ่นขับไล่เบาของ C-101 สามารถติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย ตั้งแต่จรวดไม่ไกลขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ไปจนถึงระเบิดแบบทั่วไปทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายทั้งบนพื้นดินและในอากาศได้ในระดับหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ได้มีเรดาร์ขั้นสูงเหมือนเครื่องบินรุ่นใหญ่ แต่ก็มีระบบควบคุมอาวุธที่ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ CASA C-101 Aviojet มีชื่อเสียงคือการถูกใช้โดยทีมบินผาดโผน Patrulla Aguila ของกองทัพอากาศสเปนเครื่องบินเหล่านี้ถูกทาสีสันสดใส แสดงโชว์ในงานบินระดับโลกและแสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวสูงและการควบคุมที่นุ่มนวลของเครื่องบินรุ่นนี้ ไม่เพียงแต่สเปนเท่านั้นที่ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ ประเทศอื่นๆ ก็ได้เลือก C-101 เช่นชิลี ฮอนดูรัส และจอร์แดน โดยเฉพาะชิลีที่ให้ความสำคัญกับเครื่องบินรุ่นนี้เป็นอย่างมาก พวกเขานำไปใช้ทั้งในบทบาทการฝึกและการรบจริง โดยมีการดัดแปลงติดตั้งระบบอาวุธเพิ่มเติมให้เข้ากับความต้องการของกองทัพอากาศชิลี สิ่งที่ทำให้เครื่องบินขับไล่เบารุ่นนี้โดดเด่นก็คือความคุ้มค่า เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายและประสิทธิภาพ หลายประเทศที่ไม่สามารถลงทุนในเครื่องบินรบชั้นสูงราคาแพง สามารถเลือกใช้ C-101 เป็นทางออกที่เหมาะสมไม่ว่าจะใช้ฝึกนักบินรุ่นใหม่หรือใช้ในปฏิบัติการจริงที่ไม่ซับซ้อนเกินไป แม้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเครื่องบินรุ่นใหม่ๆอย่างฮอคของอังกฤษหรือ L-39 Albatros ของเช็กจะเข้ามาแข่งขันในตลาดเดียวกัน แต่ CASA C-101 ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามของสเปนในการสร้างเครื่องบินที่ตอบโจทย์ทั้งการฝึกและการรบ ทุกวันนี้ C-101 อาจเริ่มถูกปลดประจำการในหลายประเทศแล้ว แต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินรบและผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์การบิน เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินที่แพงที่สุดเพื่อทำภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพียงแค่เครื่องบินที่ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับงาน ก็สามารถสร้างความแตกต่างในสนามรบได้ CASA C-101 Aviojet รุ่นขับไล่เบา จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินฝึก แต่คือสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ทางวิศวกรรมการบิน และความพยายามของประเทศเล็กๆ ที่ต้องการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับกองทัพของตนเอง หากพูดในแง่ความสำเร็จ C-101 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทำให้ชื่อของอุตสาหกรรมการบินสเปนเป็นที่รู้จักบนเวทีโลก และนี่คือเรื่องราวของ CASA C-101 Aviojet รุ่นขับไล่เบาเครื่องบินที่แสดงให้เห็นว่าความเรียบง่าย ความคุ้มค่าและการออกแบบที่ชาญฉลาดสามารถสร้างเครื่องบินที่ทั้งฝึกนักบิน และปกป้องน่านฟ้าไปพร้อมๆกันได้อย่างลงตัว